โอ้ย มาถึงแล้วสินะโรงเรียนอันสดใส สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยคือ ฉันอายาโนะอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกๆคนในโรงเรียนนั้น รักฉันมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันมีเพื่อนเยอะมากๆเธอเลยทำให้โลกดูสดใสมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยสวัสดีอายาโนะสวัสดีค่ะ ทุกคนตรงที่นี้นะคะก็คือเพื่อนของฉันทั้งหมดรวมถึงกลุ่มของนี่ด้วย สาวแก้วตัวแม่แห่งโรงเรียนอะคาเดมี่ของเรานะคะ เฮ้ยพวกเธอได้ข่าวอันนั้นเปล่าวะไอ้ผู้ชายคนที่มันใส่แว่นหนาเตอะใช่ วันนั้นมันก็มาจีบฉันเหมือนกัน อีฉันไม่ชอบเลยอะใครจะไปสู้รุ่นพี่ได้ รุ่นพี่หล่อชะมัดเลยเนาะใช่ ฉันก็ว่ารุ่นพี่หล่อมาก ฉันอยากได้เป็นแฟนจังเลย เออ ฉันชอบเขาอะให้ตายเหอะ ฉันก็ชอบอะโอ้โห ดูดิ ดูรูปดิ โอ้โห รุ่นพี่ น่ารักจังเลย ได้เลย รุ่นพี่น่ะของฉัน เดี๋ยวฉันจะทำให้พวกเธอได้รู้เลยว่ามาเล่นกับของของฉันแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เฮ้อ เอาเป็นว่าครั้งนี้ฉันมีแผนแล้วนะ เมื่อกี้ดูเหมือนว่าพวกเขาหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่ชอบผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่แว่นหนาเตอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันก็นึกได้แค่คนเดียว เดี๋ยวนะฉันขอหาก่อนรู้สึกเขาจะอยู่ที่ห้องชมรม คนชอบเล่นเกมนี่ไง คนนี้นั่นเอง เอาหวัดดี ในแว่นหนาเตอะ เธอต้องการอะไรจากฉันน่ะอ๋อ เธอถามถึงพวกสาวแก้ว3คนนั้นใช่ไหมอ่ะ คือฉันชอบเขาทั้ง3คนเลยนะ ฉันพยายามตามจีบแล้ว แต่ว่าเขาไม่สนใจฉันเลย แถมรังเกียจฉันอีกต่างหาก แล้วพวกเขาก็บูลลี่ฉันด้วย ให้ตายเหอะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันช่วยนายเองนายแว่นไม่ต้องห่วง โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยฉันก็คิดแผนไว้แล้วแหละว่าจะช่วยนายแว่นได้ยังไง ก่อนอื่นเลยฉันต้องถามเธอก่อนว่าทำไมถึงไม่ชอบอะไรในตัวเขา
I want to ask you something.
จะมีเรื่องจะถามมายายฟ้า ทำไมไม่ชอบไอ้แว่นน่ะ
Yeah, I've seen him before.
ฉันแค่ รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชาย
The boy with, like,
ที่
super messy hair, right?
คือผมยุ่งมากๆเลยอะ
It's ridiculous. He looks like he's never used a comb in his life.
คือดูแบบ idiot อะ คือเขาเหมือนไม่มีหวีแบบพกมาที่บ้านเลยอะ โอ้โห แรงมาก ทำไมเขาถึงได้บูลลี่คนอื่นแรงขนาดนี้ คนต่อไปนะคะยายม่วงละกันยายม่วงจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนายแว่นบ้าง ไหนลองดู ซิ
I want to ask you something.
ฉันขอถามหน่อยดินายม่วง คือนายแว่นมันไม่ดีตรง ไหนหรอ
Oh, you mean the guy who, like,
อ๋อ ไอ้ นั่นน่ะนะฉันโคตร
doesn't know how to stand up straight?
ไม่ชอบเลยอะ เพราะว่าเขาดูแบบ
Seriously, he's always hunched over like a
อิ๋วอะ ฉันไม่โอเคเท่าไหร่อะ คือแค่รู้สึกว่าเขาเหมือนมนุษย์ถ้ำอะ
he's gonna end up with way
ไม่เอาอะ
problems.
งั้นแล้วเธอล่ะยายเหลือง นายแว่น ทำอะไรผิดหรอ
I want to ask you something.
ถามได้ไหมอะ
Oh
นายแว่นน่ะนะ Oh my god คือเขาเนี่
my god. I know who you're talking about.
ยเป็นคนที่แบบว่า ใส่แว่น
Boy with giant glasses that cover half his face.
หนา เตอะมาก ฉัน รู้เลยว่าคือใคร แล้ว ฉันจะช่วยยังไงดี ฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดีเหมือนกันนะ นายแว่นนายหนักเกินอะ ต่อไปยายเขียวนะคะ ยายเขียวจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ทำไมถึงไม่ชอบนายแว่นหรอ ทั้งที่เขาก็เป็น คนดีนะ
I want to ask you something.
ถามได้ไหมอะเรื่องเนี้ย
Who's
Is that one of the boys who wears a bandana?
คือฉันแค่รู้สึกว่า
I don't know which one you're talking about,
ฉัน ไม่ชอบ เขาอะเขาดูแบบ
but they look
เป็นคนที่
so goofy with those stupid things on their heads.
ค่อน ข้างแบบ idiot อะ ฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยนะเนี่ยแล้วยายชมพูล่ะ
I want to ask you something.
นายแว่นน่ะไม่ดีตรงไหนถาม จริง
Are you talking about the guy with all the stubble on his face?
อ๋อเธอ ถามถึงเรื่องไอ้ผู้ชายคนนั้นที่ใส่
He really needs to shave it off.
แว่นน่ะนะ ไอ้หน้าของ เขาเนี่ยมีขน
It's like he doesn't even know what razors are for.
ยุบยับเต็มไปหมดเลยอะแค่รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องแบบโกนขนบ้างอะ โอเค ฉันจะต้องไปบอกนายแว่นถ้าเขาปรับตัวได้เนี่ยทุกอย่างมันก็จะจบใช่ไหมล่ะคะทุกคนและถ้าการปรับตัวนี้ของเขาทำให้เขาหล่อขึ้นพวกนั้นอาจจะชอบก็ได้นะแล้วเขาจะได้ไม่ต้องยุ่งกับรุ่นพี่นายแว่นจะมีเรื่องมาบอกฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมพวกเธอถึงไม่ชอบฮะ
Hair?
แว่นเหรอผมฉันเนี่ยนะ
Posture? Really?
จริงเหรอ
A bunch of superficial stuff like that?
เรื่องนี้ เนี่ยนะ คือทำให้พวกเธอต้องแบบ
I didn't realize that sort of thing was such a big deal.
รังเกียจ ฉัน โอ้ยโอเคฉันได้ไอเดีย แล้ว
Anyway, thanks for letting me know.
ขอบคุณมากนะอายโนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้
Tomorrow, I'll be a new man!
ฉันจะเป็นคนใหม่ โอเค นายทำดีมากนายต้องสู้เว้ยนายแว่นเพราะว่าถ้านายสู้เนี่ยมันจะทำให้พวกเธอชอบนายและพวกเธอจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับรุ่นพี่ของฉัน5 คนเลยนะ ฉันฝากความหวังไว้ที่นายแล้วกันนะความหวังเดียวเลยไม่ต้องเศร้าไปนะนายแว่นยังไงนายก็ต้องทำได้อยู่แล้วแค่ปรับปรุงตัวเองปรับเปลี่ยนให้ตรงไปตามแบบคนที่ชอบเนี่ยคงไม่ได้ยากเกินไปหรอกมั้งฉันว่าสู้ๆฉันเป็นกำลังใจให้นายเสมอหวังว่ารอบนี้ฉันจะเป็นแม่สื่อแห่งความรักให้นายได้นะเฮ้ยน่าสงสารจริงๆเลยผู้ชายคนนี้ พักกลางวันแล้วจ้า โอเคถึงเวลาพักกลางวัน ฉันว่านะ ตอนนี้เนี่ยยายโอซานะเนี่ยก็น่าจะมีแผนบางอย่างกับรุ่นพี่เมื่อเช้าฉันเห็นอยู่นะว่านางคุยกับรุ่นพี่เรื่องหนังสืออะไรสักอย่างฉันว่าฉันจะตามนางออกมาดูสักหน่อยดีกว่าว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยฉันจะสามารถทำอะไรได้หรือเปล่ายังไงฉันตัดกำลังคู่แข่งคนสำคัญตรงนั้นไปได้แล้วฉันก็ต้องไม่ลืมศัตรูตัวฉกาจของฉันตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเป็นวันอังคารตอนบ่ายซึ่งอุ๊ย นั่นไง โอซานะเอาหนังสือของรุ่นพี่มาอ่านจริงๆด้วย
Okay, let's see what's so special about this book.
ไหนดู ซิว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหน ไม่สนุกหรอกหลังจากเนี้ยรับรองเลยอย่าได้คลาดสายตาจากหนังสือเล่มนี้เด็ดขาดเลย โหอ่านนานมากอะแก ฉันรอมานานมากแล้วนะ
Here's a good stopping point.
โอ๊ยฉันว่าฉันต้องหยุดอ่านสักนิดนึงแล้วล่ะโอ๊ยขอพักก่อนดีกว่า
Time for a break.
แกเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือไงไปไกลๆเลยนะคือคนแบบแกเนี่ยไม่ต้องพยายามเพื่อรุ่นพี่ขนาดนั้นก็ได้ฉันรู้ว่าแกไม่ยอมอ่านหนังสือแล้วก็ไม่ชอบอ่านมันมากๆเลยด้วยออกไปให้หมดเอ้ยเดี๋ยวนะอันนึงไรบรุเดินผ่านถ้าฉันผลักหนังสือตกน้ำตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนจะต้องเห็นแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องทำด้วยความแนบเนียนบิดโอ้ยไรบรุหันมาอีกแล้วออกไปได้ไหมเยโอซานะพาเพื่อนแกออกไปสิ นี่แน่ ได้เวลาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเขามาแล้ว เอ้ย ไม่นะ หนังสือของรุ่นพี่นี่นะ เออให้ตายเหอะรุ่นพี่ต้องโกรธฉันแน่เลยอ่ะ ก็คงไม่โกรธมากหรอกมั้งโอ้โหเดินคอตกไปเลย น่าสงสารชะมัดเลยแฮะก็แกไม่ยอมดูแลรักษาหนังสือของรุ่นพี่เองช่วยไม่ได้เนาะโอซานะ ตอนนี้เนี่ยฉันมาตัดกำลังแกก่อนเดี๋ยวฉันไปจัดการยาย5ตัวนั้นก่อนแล้วกันนะ วันต่อมา วันนี้เป็นวันพุธ ซึ่งฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ตอนนี้เนี่ยในแว่นน่าจะปรับปรุงตัวไปได้ขนาดไหน เออ ใช่รุ่นพี่อะหล่อมากเลยอะไอ้แว่นนั่นน่ะนะมาจีบเธออ๋อเออใช่ๆไอ้แว่นนั่นมันมาจีบฉันอีกแล้วอะแต่ว่าฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันไม่อยากยุ่งมันแล้วมันก็บอกเลยนะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงอะโอ้ไร้สาระฉันว่านะพวกเรามาดูรูปของรุ่นพี่สุดที่รักของเรากันดีกว่าถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กับยายโอซานะมากกว่าเราก็ตามแต่ว่าเธอก็สวยนี่เนาะดูรูปเร็วโอ๊ยน่ารักเกินให้ตายเถอะเขาต้องเป็นแฟนฉันไม่แฟนฉันอยาก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเธอลองไปดูก่อนไหมว่านายแว่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้มากขนาดไหนแล้วยายฟ้าอย่างนั้นฉันขอร้องให้เธอตามฉันมาได้ไหมไหนๆเราก็เพื่อนกันแล้วนี่เนาะ นี่โอ้โฮ นายแว่นหล่อขึ้นมากเป็นไงล่ะเฮ้ยใครอะอายาโนะ นายแว่นไง ที่เธอบอกอะไอ้เนิร์ดอะอุ๊ย ถ้าเขาหล่อขนาดเนี้ยฉันคิดว่านะตอนนี้ฉันอาจจะต้องบอกเพื่อนฉันแล้วล่ะ เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วใช่ไหมล่ะว่านายแว่นมันหล่อขึ้นแล้วมันปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เออขอบคุณมากๆนะอายาโนะตอนนี้ฉัน เปลี่ยนไปเยอะหรือยังอะเปลี่ยนไปมากเลยล่ะนายหล่อขึ้นเยอะมากหน้าก็ไม่มีหนวดผมก็ไม่ยุ่งเหยิงคือจะได้ไม่ต้องโดนบุลลีแล้วนะว่าแบบว่าหัวแบบไม่มีหวีอะโอ้โฮให้ตายเหอะฉันไปก่อนนะอายาโนะฉันไปหาเพื่อนก่อนดีกว่า ถึงเวลาแล้วสินะที่ไอ้พวกนี้เนี่ยจะได้ชอบผู้ชายคนละคนกับฉันแล้วเราก็จะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป ต่อไปนะคะทุกคนอุ๊ย เดี๋ยว ไอ้พวกห้าสาวพวกนี้มันจะเดินไปไหนอะปกติเขาจะต้องจับกลุ่มรวมตัวกันแล้วนี่นาเอ๊แปลกๆแฮะรอบนี้เฮ้ยพุ่งตรงมาที่ ชมรมคนเล่นเกมอุ๊ย ดูดิ เขาแอบมองตานี่กันใหญ่เลยอะ โอ้ย เฮ้ยในที่สุดเนี่ยพวกเธอก็หนีไม่พ้นสักทีนะฉันบอกแล้วไงว่าความชอบของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันแต่ฉันก็ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและทำให้พวกเธอชอบได้ขอแชร์รูปไปหน่อยแล้วกันเป็นที่ระลึกเนาะแหมดูๆแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ยแบบแอบมองผู้ชายขนาดนี้นี่คือแบบแทบจะกินกันเลย จริงๆแล้วอะเดินเข้าไปบอกเขาเลยก็ได้นะมองแบบนี้เนี่ยคือเจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยมั้งเฮ้ยอ๋อลืมไปไอ้แว่นมันอย่างเงี้ยแหละมันเล่นเกมอยู่ไง ถ้าจะชอบไอ้แว่นก็ทำตามที่ไอ้แว่นชอบแล้วกันนะเขาชอบเล่นเกมอะพวกเธอก็ลองดู เอ้ย น่ารักอะฉันว่าคนนี้น่ารักกว่ารุ่นพี่อีกใช่ฉันไม่ชอบรุ่นพี่แล้วไปเถอะคนนี้ดีกว่า จริงพอเปลี่ยนลุคแล้วหล่อชะมัดอะเอ้ยน่ารักอะชอบอะ เสียงใครอะฉันอยากเล่นเกมเงียบๆสักหน่อยขอถ่ายรูปได้ไหมแว่นคือพอดีตอนนี้แบบว่านายเปลี่ยนไปเยอะอะ แล้วขี้อายอ้าว แหมพอผู้ชายขยับตัวนิดเดียวก็คือทำเป็นเล่นมือถือแบบไม่ได้แบบมีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมแล้วพอผู้ชายเขากลับมาก็แบบมาแอบมองใหม่ให้ตายเหอะอ๋อก็คือมาแอบมองได้เฉพาะเวลาเล่นเกมเท่านั้นเฮ้ยในที่สุดเนี่ยฉันก็สามารถทำให้ยายห้าสาวนี้ตกหลุมรักหนุ่มคนนี้ได้แล้วนะคะหวังว่าไอ้แว่นเนี่ยคงจะมีความสุขน่าดูเลยเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยอายาโนะคงต้องขอตัวไปตามหารุ่นพี่ก่อนนะคะแล้วคงต้องไปหาแผนจัดการไอ้โอซานะออกไปจากสารระบบชีวิตด้วยไหนลองปิดประตูได้ไหมเนี่ยถ้าสมมติปิดประตูจะเกิดอะไรขึ้นฮึ พวกเธอนี่ดูกันเยอะเกินไปแล้วนะไหนขอลองปิดประตูหน่อยฉันไม่อยากให้ดูเพื่อนฉันเพราะว่าตอนนี้ฉันกับไอ้แว่นเป็นเพื่อนกันละอย่าดูเยอะโอเคไหมไม่เอาอายาโนะเธออย่าปิดประตูสิไม่เอาฉันดูอยู่โอ้โหดูปิดก็ไม่ได้ด้วย โอเคไม่เป็นไรเธอก็ดูให้เต็มที่แล้วกันนะเพื่อนฉันเองแหละเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยอายาโนะหรือว่าน้องยันจังคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็ happy มากๆไม่ได้ฆ่าใครด้วยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย